สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาป่าปลากระป๋องกันนะคะ ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กระชาย ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงกระเทียมพริกสดพริกแห้งลงไปนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ เติมเกลือ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปประมาณ2ทัพพีนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเค็มค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ รอให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะตักสิ่งที่เราต้มเหล่านี้นะคะ ออกมา เอามาโขลกกันนะคะ ช้อนออกมาให้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ปลากระป๋อง2กระป๋องนะคะ พอโขลกเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋อง2กระป๋องลงไปเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ ให้ละเอียดมากนะคะ จะเป็นหยาบๆนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้แบบเวลาเคี้ยวจะได้รู้สึกรสสัมผัสของสมุนไพร นะคะ โขลกนะคะ อันนี้ก็เอาพอแบบ หยาบๆนะคะ ให้มีชิ้นนิดๆนะคะ ตามชอบเลย แล้วก็เอาส่วนผสมที่โขลกนะคะ ลงไปในน้ำที่เราต้มสมุนไพรเมื่อกี้ค่ะ ต้มพวกข่าตะไคร้เมื่อกี้นะคะ เอาลงไปเลยนะคะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอเดือดนะคะ ก็ปรุงรส ก็จะใช้แค่ผงชูรสอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าชิมดูแล้วรสชาติก็โอเคแล้ว เพราะว่าน้ำยาป่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ วันนี้เราใช้แบบลูกเล็กนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ รอเดือดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ มีพริกเขียวลงไป 4-5 เม็ดนะคะ เผื่อรสชาติยังไม่จัดจ้าน คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ ชิมรสดูค่ะ เหลืออะไรก็เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตามชอบ อาหารสูตรบ้านใครบ้านมันไม่มีตายตัวอยู่แล้วนะคะ ก็มีผักเคียงนะคะ มีกะหล่ำปี แมงลัก ถั่วฝักยาวนะคะ น้ำยาป่าต้องแบบมีแมงลักนิดนึง นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยวันนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ น้ำยาป่าปลากระป๋องของเรานะคะ วันนี้ใช้ลูกชิ้นปลาลูกเล็กนะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ด นิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ ตามแบบอีสานเลยอะค่ะ